คณะนักวิทยาศาสตร์พบกบต้นไม้สายพันธุ์ที่คาดว่าสูญพันธุ์ไปนานนับศตวรรษอีกครั้งในป่าในทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดียค่ะ สัตยาบามาดัสบิชู นักชีววิทยาชาวอินเดียจากมหาวิทยาลัยเดลี พร้อมคณะนักวิทยาศาสตร์จากศรีลังกา เบลเยียม และสหรัฐอเมริกา ค้นพบกบต้นไม้ซึ่งก่อนหน้านี้เชื่อกันว่าสูญพันธุ์ไปแล้วมากกว่า100 ปี นับตั้งแต่ถูกค้นพบเป็นครั้งแรกในปี 2413 ที่เมืองดาร์จิลิง ทีมงานพบกบต้นไม้สายพันธุ์นี้โดยบังเอิญนะคะ ขณะที่ทำการค้นหาสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำสายพันธุ์อื่นในปี 2550 ที่ป่าทางตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดีย ซึ่งการค้นพบครั้งนี้ทำให้เกิดความหวังว่าจะพบกบสายพันธุ์นี้มากขึ้นในหลายพื้นที่ตั้งแต่ประเทศจีนจนถึงประเทศไทย นักวิทยาศาสตร์คาดว่าสาเหตุที่ไม่มีผู้ใดเห็นกบสายพันธุ์นี้ อาจเนื่องมาจากพวกมันอาศัยอยู่บนต้นไม้ที่ระดับความสูง 6 เมตร ในขณะที่กบต้นไม้ส่วนใหญ่นะคะจะอาศัยอยู่ตามพุ่มไม้หรือว่าโพรงไม้ที่อยู่ใกล้กับพื้นดิน โดยจากการศึกษาและวิเคราะห์โครงสร้างพันธุกรรมหรือว่า DNA ของกบชนิดนี้ทำให้ทีมนักวิทยาศาสตร์ของอินเดียพบว่ากบชนิดนี้เป็นส่วนหนึ่งของสกุลกบชนิดใหม่ รวมทั้งได้มีการตั้งชื่อสายพันธุ์ขึ้นใหม่อีกด้วยค่ะ ทางสหภาพนานาชาติเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติระบุว่าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำทั่วโลกที่มีมากกว่า 7,000 สายพันธุ์ ในจำนวนนี้ร้อยละ 32 อยู่ในภาวะเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ สาเหตุหลักๆนะคะมาจากมลภาวะจากอุตสาหกรรม และเศรษฐกิจที่ขยายตัว รวมทั้งมีการรุกล้ำพื้นที่ป่าที่เป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของสัตว์ชนิดนี้อีกด้วยค่ะ